ความคึกคักเริ่มขึ้นสำหรับค่ายเยาวชนศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นครั้งที่ 13 ความยาวนานในการสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นปักษ์ใต้บ้านเรา โดยเยาวชนสู่เยาวชน จากพลังเล็กๆ จนเกิดเป็นเมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรม ที่โลดแล่นในสาขาศิลปะการแสดง หนังตะลุง มโนรา เพลงบอก ลิเกป่า และอีกมากมาย ครั้งนี้ก็เช่นกัน ที่จะมีการส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่รุ่นต่อไป
เดี๋ยวให้น้องๆลองมั่วกันดูดีกว่า
ที่
ก็เท่าที่จำได้นะคะก็ประมาณสัก3-4รุ่นแล้วค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วในแต่ละปีนะครับอาจารย์มีความคาดหวังต่อเด็กที่มาเข้าค่ายอย่างไรบ้าง
ก็อยากให้เขาได้พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเองค่ะอย่างเด็กที่มาก็คือคัดเลือกจากความสนใจแล้วก็ความตั้งใจของเด็กเองเพื่อที่เด็กจะได้ไปต่อยอดอะค่ะ
ครับผมแล้วเหมือนกับเด็กที่มาเข้าค่ายนะครับมีเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆไหมครับเหมือนกับเป็นมโนราพวกหนังตะลุงอะไรมีไหมครับในโรงเรียน
มีค่ะอย่างปีนี้ก็จะมีที่ แสดงมโนราในหมู่บ้านอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งสนใจในเรื่องของหนังตะลุงค่ะ
ครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยอยากให้อาจารย์ฝากความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างครับกับค่ายวัฒนธรรมที่เด็กเด็กได้จัดขึ้นให้กับน้องๆเนี่ยครับ
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะเห็นว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมและเพิ่มพัฒนาศักยภาพให้กับเด็กค่ะอย่างของที่โรงเรียนเด็กก็ได้นำไปใช้ในชีวิตจริงๆค่ะอย่างไปใช้ในโรงเรียนก็ได้ไปเป็นผู้นำพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นหรืออย่างในชุมชนค่ะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยก็ได้ไปร่วมค่ะหรือว่าได้แสดงให้เห็นศักยภาพทั้งของตัวเขาเองแล้วก็ของโรงเรียนค่ะ
นอกจากศิลปะการแสดง ที่ถูกถ่ายทอดให้เรียนรู้ยังมีการปลูกฝังรากเหง้า ความเป็นคนใต้ผ่านภาษาถิ่นใต้ เอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด ที่ใช้ต่างกันให้แก่เยาวชน ได้แลกเปลี่ยนโดยอาจารย์ผู้มีความรู้ รวมถึงลักษณะการแต่งกาย และวิถีชีวิตของคนใต้ด้วยครับ
สำหรับค่ายนี้นะคะ ครั้งแรกที่ได้รับหนังสือเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นค่ายที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเหมือนกับจะเป็นการช่วยอนุรักษ์นะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะ ประกอบกับที่อำเภอหัวไทรของเรานะคะ ก็จะมีจุดเด่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมอยู่แล้วค่ะ
แล้วในที่โรงเรียนนะครับมีเกี่ยวกับ
บทนั้นเป็นบทของโนรายกชัว ถ้าหนูเป็นแล้วหนูค่อยเอาที่หนูเป็นกับสิ่งที่หนูต่อใหม่นั้นมาบูรณาการเป็นตัวนั้นของหนูเองนะ ยอดเหมือนนกนางแอ่น
ที่ขาดไม่ได้คือการสอนรำมโนรา
โน้มตัวไปด้านหน้า
12 ท่ามาตรฐาน
เชิดปลายคางไว้
ให้น้องๆในค่ายได้ฝึกจริง ผ่านการแนะนำจากรุ่นพี่ๆ
ต่อไป
ค่ายเยาวชนศิลปวัฒนธรรมรุ่นต่างๆ ที่มาช่วยครูหง หลายแรงช่วยกันจนทำให้น้องๆมีท่วงท่ารำ
หัวแม่เมื่อกี้เทวดาครับ
ที่สวยงามตามแบบมโนรา
ไป อาจารย์จินบอกว่าถ้าจะรำโนราให้สวยนั้นต้องให้ปลายนิ้วแทงคอหอย 2 3 4 5
ได้ความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนเป็นอันดับแรกที่เรามาเข้าค่ายเพราะว่าต่างโรงเรียนต่างมาอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างมารู้จักกันแล้วก็เราได้มาเจอกันมีความสัมพันธ์และก็สองเราได้ความรู้ในด้านศิลปวัฒนธรรม จากการที่ว่าเอาวิทยากรต่างๆเข้ามาในค่ายและให้ความรู้กับเยาวชนจนผมสามารถเอาความรู้เนี้ยไปต่อยอดในการแสดงหนังตะลุงมโนราที่ผมชื่นชอบได้จากการที่ผมได้จบจากค่ายนี้ไปในครั้งที่12ครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้นำความรู้จากค่ายนี้ไปต่อยอดในการแสดงหนังตะลุงจนผมได้รางวัลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์เยาวชนหนังตะลุงในงานเดือน10ปี2556แล้วก็แชมป์หนังตะลุง ในงานมัธยม ของโรงเรียนเบญจมานี่ในครั้ง ที่24นะครับปีที่ผ่านมาก็ได้มามาดนะครับแล้วก็นำความรู้จากการแสดงมโนรานี่ไปใช้ในการแสดงมโนราแสดงตัวท้องถิ่นนะครับที่เขารับให้เราไปแสดงและการนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องในโรงเรียนได้รู้ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรบ้าง
ครับก็อยากฝากว่าศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้นะครับการให้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้เพราะเป็นศิลปะเป็นรากเหง้าของ คนใต้นะครับก็อยากให้สืบสานเอาไว้แล้วก็ฝากค่ายเยาวชนศิลปวัฒนธรรมนี่เอาไว้ด้วยนะครับกามากันให้มากๆปีหน้านะครับ
เพลงบอกก็ถูกขับออกเป็นร่องเป็นแนวให้น้องๆได้ขับตามอย่างคล่องแคล่ว
ประเด็นหลักก็คือมาเป็นวิทยากรในการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเพลงบอกกับน้องๆนะครับแล้วก็ มาเป็น ตัวแทนการแสดงศิลปะก็คือโนรา ใน ภาคกลางคืนให้น้องๆได้เห็นว่าการรำโนรา ใช้อะไรกี่สิ่งกี่อย่าง การใช้บทใช้กลอนการถารำโรงถาดนตรีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มารวมเป็นผีเลี้ยง ในค่าย ให้กำลังใจกับน้องๆคาดหวังว่า ความรู้ที่ได้มอบให้น้องๆไปน้องๆจะได้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่มากก็น้อยนะครับในไม่ว่าจะเป็นด้านโนราด้านเพลงบอกหรือว่าด้านนังลงอะไรสิ่ง หลายอย่างต่างๆ ก็ฝากว่าอยากให้มีค่ายนี้ต่อๆไปแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เจริญรุ่งเรืองให้ศิลปวัฒนธรรม ประจำภาคใต้ของเรานี่คงอยู่คู่ภาคใต้ต่อไป
นอกจากวิชาความรู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมแล้ว ยังมีกิจกรรมสนุกๆ คอยกระตุ้นให้น้องๆตื่นเต้นตลอดเวลา เพื่อสานสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องในค่าย ได้มีใจกลมเกลียวกัน เพื่อการสารงานค่าย ที่น้องจะต้องปฏิบัติในปีต่อๆไป
ความรู้สึกที่ได้มาเข้าค่ายครั้งนี้ก็คือ รู้สึกภาคภูมิใจครับในความเป็นใต้ รู้สึกว่าแบบ หนังตะลุงปะเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่า สมัยนี้เด็กรู้จักน้อย เด็กไม่ค่อยให้ความสนใจกันสักเท่าไหร่ ผมก็เลยขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะ เผยแพร่หรือไม่ก็ สืบทอด ให้ รุ่นน้องๆรุ่น เด็กรุ่นหลังได้เข้าใจเกี่ยวกับ หนังตะลุงเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาคใต้ เพราะว่าวัฒนธรรมภาคใต้ มันเป็นเอกลักษณ์ซึ่ง เผื่อเขาเรียก ซึ่งหนังลุงนี้หนังลุง ผมได้มาจากรุ่นพี่ของ ผีคายของปีที่แล้ว ซึ่ง เขาให้รับเขาให้ผม เก็บไปไว้ที่บ้านเพื่อที่จะ อย่างน้อยๆก็คือ ปีหน้าก็คือจะไม่ได้ให้ไปไหน ได้เอารูปนั่งนี้มาบูชาครูเหมือนเดิม จะได้ไม่ต้องจากไปไหน ก็คือ คล้ายๆว่าเป็นการมัดจำก็คือให้รูปนั่งไปไหว้เพื่อที่จะแบบปีหน้าหรือปีไหนๆก็จะได้มาสืบทอดให้น้องๆรุ่นต่อไปครับ
ก็ได้ จากที่ว่าผมมา3 วัน ผม3 วันเนี้ยผมได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับวัฒนธรรม คือสิ่งที่ผมไม่รู้ก็ผมได้รู้สิ่งที่ผมรู้คิดว่าตัวเองรู้แล้วก็ได้รู้มาเข้าไปเลย ซึ่งมันก็ว่า ผมว่ามันควรจะอนุรักษ์โตเพราะว่าต้องให้แบบ คนอื่นๆได้รู้เลยแล้วเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ว่าภาคใต้ยังมีวัฒนธรรมนี้อยู่ครับ
อะไรทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆเนี่ย
ครับก็ ตอนแรกวันแรกที่ผมก้าวมาขนาด มองหน้ากันเขาก็ยังไม่มองกันเลย ซึ่งพอแบบเราได้รวมกินข้าวเราได้รวมทำกิจกรรม ความผูกพันก็มีเพิ่มขึ้นใน3 วันเนี้ยผมกลับรู้สึกว่าคนเดียวแปลกหน้าไม่ได้เจอกันความรู้สึกแบบมันเหมือนกับเป็นครอบครัวขนาดใหญ่รุ่นพี่ทุกคนก็ ใจดีมีความอบอุ่น แบบ มันเหมือนเราอยู่กันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่เลยเราไม่มีแบบอคติต่อกันเราสนุกสนานทั้งวันทั้งคืน
มานะ ที่เป็นคนดียิงดู เปลือกยิงอยู่โลก
แม่มันไหวต้องจันเป็นจริงๆเลยแม่เอ้ยแม่
ใช่เป็นแพข้ามแม่น้ำนะครับขนมบานะครับใช่
สิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดในระยะเวลาแค่2 วัน แต่ภาพที่เห็นน้องเยาวชนรับรู้ เข้าใจ จนนำมาถ่ายทอดให้พี่ๆค่าย ได้เห็นได้ชื่นใจ ก็ถึงเวลาที่จะต้องส่งไม้ต่อ เทียนเล่มที่2ให้แก่น้องค่ายปีที่ 13 ให้สานต่อค่ายเยาวชนศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ครั้งที่ 14 ต่อไป เพื่อสานส่งต่อรากเหง้าทางวัฒนธรรมต่อไป
ทีนี้ถามว่ากิจกรรมในค่ายนี้มีอะไรน่าที่จะอันดับแรกอยากจะขอชมก่อนนะคะว่า 1. พี่ๆที่เป็นทีมสตาฟทั้งหมดหรือเป็นเยาวชนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งมีความรู้สึกว่ารักและผูกพันนะคะแล้วก็รักในตัวนี้จริงๆอย่างที่สองที่สังเกตก็คือความเคารพกันในกลุ่มนะคะความเคารพกันในกลุ่มในพี่ในน้องแล้วก็ไม่เกี่ยงกันนะคะแล้วก็มาจากหลากหลายนะคะหลากหลายเบญจมาศก็มี มาจากปากพนังก็มีมาในทุกระดับมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องมีความรู้สึกว่าตรงนี้คือแข็งแล้วเป็นจุดที่แข็งนะคะเป็นจุดที่แข็งอย่างที่สองก็คือพอเห็นอาจารย์วิมลนะคะที่นี่ก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งใช่ไหมคะที่ว่าส่งเสริมตรงนี้มาโดยตลอดนะคะก็มีความรู้สึกว่า กิจกรรมนี้น่าจะต่อนะคะ14 15 16นะคิดว่าน่าจะต่อเพราะว่าราชภัฏเนี่ยแข็งนะคะก็ ปีหน้าก็คิดว่าจะพาเด็กมาอีกนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีเวลาเตรียมตัวนิดนึงเพราะครั้งนี้เรามาแบบฉุกเฉินมีอยู่2คนที่เขาก็ยังบ่นว่าเขาเสียดายแต่เขาก็ต้องติดสอบนะคะเพราะว่ามันเป็นเวลาที่เรากระชั้นชิดจริงๆนะคะกิจกรรมก็โอเคนะคะก็เหมาะกับเด็กดี สถานที่ก็ดีค่ะคือภาพรวมนะคะก็ให้คะแนนอยู่ในค่อนข้างดีนะคะถึงว่าไม่ 100% แต่ก็ดีค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ผูกกันเพียงไม่กี่วัน แต่ถูกผูกด้วยใจความเป็นครอบครัวคนใต้ สายเลือดทางวัฒนธรรม ทำให้เกิดภาพการจากลาที่น่าประทับใจ แต่ค่ายเหล่านี้ จะเกิดได้ต่อไปหรือไม่ในอนาคต ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ที่เกี่ยวข้อง ในการผลักดันสนับสนุนงบประมาณด้วย
อ๋อเรื่องพื้นที่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ คิดว่าถ้ามีกิจกรรมส่งเสริมแบบนี้นอกจากค่ายนี้นะคะหรือว่าในงานเดือน10น่าจะมี น่าจะจัดแบบ ถ้ามีโอกาสนะคะน่าจะมีความหลากหลาย ในแต่ละงานมากขึ้นนะคะก็คิดว่าสมมุติถ้าว่าเราออกพื้นที่มากขึ้นเราก็น่าจะได้กลุ่มสนใจกลับเข้ามามากขึ้นถูกไหมคะบางทีมันอาจจะว่า เราบางทีเราคิดว่าทุ่งสงอยู่ตรงนี้แต่บางที เราไปไม่ถึงเราก็เลยไม่ได้ตรงนั้นมาแต่ถ้าเราไปถึง ก็คิดว่าน่าจะ ได้มามากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสนออย่างนี้ว่า น่าจะถ้าเป็นไปได้จัดกิจกรรมให้กว้างขึ้นนะคะ
ครับสำหรับค่ายวัด จะเกิดขึ้นหรือว่า สืบเนื่องต่อไปได้นี่ก็ต้องมีผู้ใหญ่ หลายๆฝ่ายหรือว่าศิลปินหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นหนังลุงโนราก็ดีเพลงบอกก็ดีมารวมสนับสนุนอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือว่างบประมาณเพื่อสนับสนุน ในการจัดของในค่าย หรือว่าเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อจะให้น้องๆได้ ทำต่อไปแล้วก็เพื่อสืบทอดวัฒนธรรม ของเราภาคใต้ต่อไป
ครับมันเป็นเหมือนการเอื้อโอกาสอะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชของเราเนี่ย เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เราต้องเปิดโอกาส ให้ทั้งชุมชนทั้งสังคมทั้งโรงเรียน เข้ามาใช้ประโยชน์จากมหาวิทยาลัยของเราตามศักยภาพที่เรามีอยู่
คณะผู้บริหารกองพัฒนานักศึกษา
เพราะฉะนั้น กิจกรรมใดก็ตาม
ลูกๆนักศึกษา
ที่เราสามารถ จะสร้างสรรค์
ในโอกาส
สังคม สร้างสรรค์องค์ความรู้ทางด้านวิชาการมหาวิทยาลัยก็พร้อมที่จะสนับสนุนในทุกมิติ
อยากจะบอก ลูกๆในทีมงาน ผู้ก่อการดี
ในมิติทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยนอกเหนือจาก
ที่ได้ทำกิจกรรมนี้
ให้บุคลากรต่างๆที่ก็สนใจงานทางด้านวัฒนธรรมเข้ามาใช้พื้นที่ในมหาวิทยาลัยของเราแล้ว
อย่างต่อเนื่องกันมาแล้ว เพราะการที่ลูกเข้ามาร่วมกิจกรรม
เรายังออกไป บริการชุมชนและสังคม
ถือเป็นโอกาสดี
ในต่างพื้นที่ด้วย เพราะฉะนั้นที่นี่ จึงเป็นศูนย์รวม ของศิลปวัฒนธรรม เป็นศูนย์รวมของการสนับสนุนส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเป็นศูนย์รวมของการเผยแพร่ และให้ความร่วมมือทางด้านศิลปธรรมแก่ชุมชนและสังคมในวงกว้างทุกระดับตลอดมา
เหนือสิ่งอื่นใด ภายใต้ความสำเร็จ ภายใต้ความภาคภูมิใจ ที่เห็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ทางวัฒนธรรม เกิดจากการทำงานเตรียมงานของเยาวชน ค่ายศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น รุ่นต่างๆ ที่ผนึกกำลังเพื่ออยากเห็นการส่งต่อ ทางวัฒนธรรมสืบต่อไป